โดนปลาหมึกแล้วครับ ตัวที่สี่ครับ มาแล้วครับหมึกหอมนะครับ โดนอีกแล้วนะครับปลาหมึกออกนะครับ นี่ได้ห้าตัวนะครับใช้เวลาตกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่นะครับปลาหมึกนะครับ หาดดงตาลนะครับพัทยานะครับ นี่ครับรอกจีนนะครับ คันเดอะอันจูมาร่านะครับ จากเพแลบนะครับ หกสิบสี่นะครับพอตกปลาหมึกได้นะครับ นี่นะครับ เมื่อคืนนะครับไปลองที่ หาดดงตาลพัทยานะครับ ตกมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ย ยังหมุนหมุนลื่นอยู่นะครับ แต่ว่าก่อนไปนะครับต้องใช้จระบีนะครับอุดตรงแกนสปูลนะครับแล้วก็ตรงขาสองข้างนะครับเพื่อกันน้ำทะเลนะครับ นี่นะครับรอกจีนนะครับ กับคันเดอะจูมาร่านะครับ เวทหกสิบสี่นะครับก็ยัง พอที่จะตกปลาหมึกได้นะครับทำระยะได้ดีนะครับ นี่นะครับผลงาน ที่ได้เมื่อคืนนะครับ ห้าตัวนะครับเหยื่อที่ใช้เมื่อคืนนะครับตัวที่จะมีผลงานก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ขนาด สองจุดห้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโยซูรินะครับเพื่อนให้มานะครับตัวนี้เนี่ยครับ ไม่มีลูกปืนนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ขนาด เนี่ยครับ สองจุดห้า นะครับสีส้มนะครับ ก็จะใช้อยู่สองตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับหมึกหอมนะครับสดๆนะครับ ที่เราตกมาเมื่อคืนนะครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับนี่นะครับ ถึงเวลาต้อง จัดการแล้วครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ท่ามกลางสายฝนเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าปลาหมึกสดๆเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ปลาหมึกหาดดงตาลพัทยานะครับเข้าปากครับ สุดยอดครับ